สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีหนึ่งคลิปหนึ่งงานนะ มาบอกกล่าวนะ เพื่อนช่างด้วยกันนะครับ อันนี้ คันนี้นะ เปิดเจอช่องของเราใน YouTube นะครับ แล้วก็โทรมาตรวจสอบสอบถามกับเรานะ กับอาการรถที่เป็นนะครับ คันนี้ Mazda สอง ปี สองพันสิบ นะครับ อาการของเขาคือ เครื่องยนต์มีการสตาร์ทลากยาวนะครับ อ่า สอบถาม เราบอกว่านำรถเข้ามาตรวจสอบนะครับ แกก็ขับรถเข้ามาเลยนะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ เอ่อ ดูกิริยาท่าทางนิสัยดีมากนะฮะ คุยกันปุ๊บเรารู้เลยว่าคนนี้ โอ้ ผ่านเลยนะ พี่ผู้หญิงคนนี้นะ แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ประเด็นคือ นะ คันนี้ ได้ทำการ ซ่อมนะ ซ่อมรถนะครับ จาก อู่แห่งหนึ่งนะครับ อู่แห่งหนึ่งเราไม่รู้อยู่ตรงไหนนะฮะ สอบถามว่า ไปทำอะไรมานะครับ เบื้องต้น เขาบอกนะฮะว่า ได้ไปเปลี่ยนนะครับ ปั๊มติ๊กนะครับ ปั๊มติ๊กใหม่ แท้ศูนย์นะฮะ บอกมาประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อ เดี๋ยวรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ ไปต่อนะครับ เราก็ ก็บอกไปทำอะไรมา เปลี่ยนปั๊มติ๊ก นะ ทำมานานยัง บอก ไม่ถึงเดือนนะ เอารถไปจอดไว้เป็นอาทิตย์ ไม่หายนะครับ ใช้การไม่ได้ เราก็เลยขอนำรถออกมานะครับ จาก จากอู่ แล้วขับมาหาเรา เราก็บอกพี่ พี่สามารถเคลมเขาได้นะ กับ กับค่าใช้จ่ายนะครับ ที่เขา เขาทำไปนะฮะ อ่ะ เราให้ดูก่อน ไม่ ไม่ได้เปิดเผยมาก ให้ดู ให้มองคร่าวๆนะ บินใบนี้ เปลี่ยนปั๊มติ๊กมาประมาณ เขาบอก ผมดู ผมดูเนี่ย ค่าปั๊มติ๊กเกือบหมื่นนะ เกือบหมื่นนี่คือของแท้นะ คือของแท้นะ คือราคาแท้เลยเบิกศูนย์นะครับ ราคาแท้เบิกศูนย์เลย เราก็บอกว่าพี่เอาไปเคลมเขาก่อนนะ ก่อน ก่อนที่จะ มาทำกับผม ถ้าทำกับผม ผมเริ่มต้นใหม่ มีค่าใช้จ่ายนะพี่ ยังไงก็เป็นที่ปั๊มติ๊ก เราเช็คแล้ว อาการสตาร์ทลากยาวนะครับ คุยกับแกแล้วนะครับ แกเลยบอกว่า ไม่เป็นไร พี่ยอมเสียเงินนะ อยากทำกับน้อง อยากทำกับน้องไม่เป็นไร เป็นอันนั้นก็เสียไปแล้วก็ช่างหัวมันนะ เราบอกโอเคพี่ เดี๋ยวผมจัดการให้นะ คันนี้นะครับ ปั๊มติ๊กที่เปลี่ยนมาเดี๋ยวให้ไปดูหน้าตาเลย เราเราถอดออกมาปุ๊บ มันไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้บอกบอกกล่าวเพื่อนช่างนะว่า อย่าทำแบบนี้เลยนะ เพราะว่า จริงๆอ่ะโลกทุกวันนี้มันออนไลน์นะความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญนะความจริงใจ ได้อะไรมากกว่าสิ่งที่เราคิดนะครับ ผมยืนอยู่ได้จนทุกวันนี้เพราะว่าหนึ่งเรามีความซื่อสัตย์ความซื่อตรงให้กับลูกค้านะฮะ ความชัดเจนนะครับ อะไรเสียก็บอกเสียไม่แท้ก็บอกว่าไม่แท้ นะอันนี้ราคาแท้เลย นะแต่ว่าของถอดออกมานะไม่ไม่ใช่ของแท้นะฮะ อาการของแกนะขับมาถึงนะ่ะ ยืนคุยกัน ประมาณห้านาทีกลับเข้ามาสตาร์ทนะ ไม่ติดนะไม่ติดเลยนะครับคันเนี้ย เราให้ดูเลย อ่ะคุยกันนานแล้วนะผมเปิดแอร์แล้วด้วยสตาร์ทนะ ติดชึ่งเลยนะครับ ต่างจากภาพเดิมนะของของ เอฟ ซี เรานะที่ที่มานะคือ สตาร์ท นับหนึ่งถึงยี่สิบอ่ะยังไม่ติดอ่ะอ่ะชัดเจนนะ ของปลอม ของลอกเลียนแบบนะครับมาใส่กับรถยนต์ใช้ไม่ได้นะผมบอกบอกไว้ตรงจุดนี้แล้วครับ พ่อค้าไม่เหมือนช่างผมเข้าใจว่าช่างวิเคราะห์ถูกนะครับ ผมเข้าใจว่าช่างวิเคราะห์ถูกแต่การ แต่การที่เราใส่อะไรนะครับ ไม่แท้เราไปคิดลูกค้าแท้ มันจะเสียชื่อนะ อันนี้เตือนเตือนด้วยความหวังดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้โลกมันออนไลน์นะครับ นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งเลยนะครับผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กตัวเดียวนะครับ นี่ ถ้า ถ้า เอฟ ซี ยอมออกช่องนะ ผมให้ออกเลยผมจะผมจะถามแกตรงๆเลยเนี่ยผมจะนะแต่ว่าเราไม่อยากมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่อยากเอา เข้ามาก้าวก่ายในเรื่องเรื่องงานงานของเรานะครับ คือจะเอามาพูดว่าคนนู้นคนนี้มันมันไม่ดีมันไม่ใช่นะครับเราเราไม่ฆ่ากันนะฮะแต่ผมจะบอกเขาว่า ความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มติ๊กนะครับ มาผมพามาดูนะครับปั๊มติ๊กนะ ลูกนี้นะครับที่เปลี่ยนออกจากรถคันนี้นะฮะ นี่นะ ใหม่กริบเลยนะครับ นี่ regulator โลโก้อะไรก็ไม่มี นะ บน ก็ไม่มีนะคืออันเนี้ย มันใช้การไม่ได้นะใหม่จริงเนี่ย มันใช้ไม่ได้ซื้อมาก็เป็นขยะ นะ เอฟ ซี ที่มาหาผมผมพยายามพูดตลอดว่าถ้าเป็น อะไร อย่างน้อยขอเป็นเชียงกงนะครับดีกว่านะไปสั่งใหม่มาไม่มีประโยชน์ร้อนเราอีกนะไปรื้อตรงนั้นตรงนี้ เปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้มันก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับ ปัญหาคืออะไรล้วนๆเลยนะครับ มันไม่ใช่ของแท้นะฮะ นี่เดี๋ยวจะหาว่าช่างบ่นอะไรให้ฟังอันนี้เป็นเป็นเป็นข้อเปรียบเทียบข้อชัดเจนนะระหว่างการซื้ออะไรนะแล้วก็หนึ่ง สิ่งที่บอกคือ ความซื่อสัตย์ของของทางอู่นะครับอันนี้ถ้าลูกค้าไป ไปประจานหรือว่าไปแจ้งความหรือว่าเกิดปัญหานะอันนี้มีผลกระทบกับอู่นะครับทุกวันนี้โลกออนไลน์มันเยอะนะครับต้องระวังนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จนะผมแจ้ง เอฟ ซี มารับรถเลยนะคันนี้เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดนะนอกจากบอกคำว่าของปลอมใช้กับรถไม่ได้นะผมพูดแค่นี้นะครับ เอาสำหรับ Mazda สองคันนี้นะถ้าถ้าถ้า เอฟ ซี มารับรถตอนที่ผมอยู่นะก็จะ จะจะถามสอบถามแล้วเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่า มาไม่ทันนะพอดีผมต้องออกไป ดูเรื่องอะไรรถนะครับ ก็ ก็ก็ดูเดี๋ยวค่อยมาจบคลิปนะแต่ถ้ามาทัน เอฟ ซี มารับรถก็เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังนะครับกับ อาการนี้นะเสียใจไหมกับเคสแบบนี้นะ โอเคนะครับผม เอาเผลอแป๊บเดียว ออกไปข้างนอกชั่วโมงกว่าๆกลับมา เอฟ ซี มารับรถไปแล้วนะครับไม่ทันได้พูดคุยกันนะแต่ว่า พอเข้าใจอยู่แต่ว่า เอฟ ซี ได้นำ ปั๊มติ๊กลูกเดิมนะครับกลับไปด้วยนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็ เออเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ ทีมงานสอบถามกับ เอฟ ซี นะเมื่อกี้ก่อนที่มารับรถ เอฟ ซี บอกว่า ก็ ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะครับ ก็รับรถไปแล้ว <laughs> ก็คือก็ผมก็พยายามบอกกับเพื่อนช่างหรืออาจารย์ช่างนะว่าการทำอาชีพนี้นะครับ การทำอาชีพนี้คือ ต้องต้องซื่อสัตย์นะครับต้องซื่อสัตย์ ชัดเจนนะครับ ซื้อเทียมมาใส่ก็บอกเทียมไปเลยนะครับปัญหาไม่มาถึงตัวเราแน่นะเราก็ต้องเสนอเขาก่อนด้วยนะครับแล้วก็ พูดความจริงเลยนะอย่างเคสคันนี้นะขับรถเข้ามานะเรารู้แล้วว่าอาการนี้คือปั๊มติ๊กมันเสียแหละนะครับ ก็บอกแกเลยว่าแกก็บอกว่าไปทำมาแล้วแต่มันไม่จบนะเราบอกให้แกไป อ่าไปเคลมซะ กับอู่ที่ทำมานะแกก็บอกว่าไม่ ต้องการทำกับน้องนี่แหละ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ นี่แหละคือเราจะได้ตรงจุดนี้นะสำหรับเพื่อนช่างนะก็คือได้หนึ่งความเชื่อใจสองความชัดเจนนะ เอฟ ซี เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาหาผมเยอะแยะมากมายนะครับหลายๆท่านนะครับที่ที่มาทำที่มาซ่อมที่อู่ของเรานะครับ เราจะบอกเลยว่า คัดพี่ของเทียบราคาเท่านี้นะ อ่าของแท้ราคาเท่านี้นะพี่รับได้ยังไงถ้าใส่ของ เทียบไปจะเป็นอาการแบบนี้นะพี่รับได้ไหมนะต้องต้องให้ลูกค้าตัดสินใจเองเลยอันเนี้ย นะไม่ใช่ว่าเรา ไปบอกว่าเป็น ของแท้นะเอาของปลอมมาใส่ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะมันเป็น มันเป็นอีกเคสหนึ่งนะที่เรามาเล่าสู่กันฟังนะมันเป็นผลเสียทั้งสองฝ่ายนะครับ เป็นผลเสียทั้งสองฝ่ายหนึ่งช่างก็ผลเสียนะลูกค้าก็ผลเสียหนึ่งเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลารถก็ ใช้ได้ไม่จริงนะครับส่วน อ่า ช่างนะผลเสียก็คือความเชื่อใจนะความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะไม่มีอีกเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเป็น อุทาหรณ์สอนใจแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์นะใช่กดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ ทางอู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับก็วันนี้นะครับกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ